ยาย่าบอกว่า ทดลองพริกสัน
อืม
อันนี้มีโครงไก่ แต่ไม่ได้ขายนะครับ กินเอง เส้นหมี่ อืม บ่มื้อนี้ บ่เผ็ดดอก อมหวานนิดหน่อย โอ้ย โครงไก่มาต้มน้ำซุป อืม ส้มกลิ่นคือเป็นตาส้มนะ <laughs>
สม
ส้มบ่ เมื่อวานข้อยกินข้อยก็ส้ม ปาโถ พู้นน่ะ กินเองเชิญแซ่บจ้ะ บ่แม่นของลูกค้าเด้อนี่ <laughs> ของแม่ค้านี่เป็นตาแซ่บทุกอย่างนะคะ บอกเลย นะ โครงไก่เน้นๆ ฮัลโหล
เอา เอาผัดกะเพรา
โอเค หมูสับไข่ดาวเนาะ โอเคจ้า จ้าจ้าโอเค เป็นไดบ้านได้
ว่าได้จ้วงนำ
ตักเข้าปากอยู่ ก็ได้ผลทันตาเห็นนะจ้าอืม ขอซีมก็เด้อจะคำสองคำลูกค้าแป๊บหนึ่ง
กินเบิดบ่ล่ะ
นี่
อลังการไว้ก่อน
เออ กินหมดไหมไม่รู้ ตอนนี้ประมาณสิบโมง ถ้วยนี้สิเบิดบ่จนฮอดบ่าย นี่เป็นเส้นหมี่ปรุงแล้วเรียบร้อย อืม
กินก๋วยเตี๋ยวบ่ค่อยกินเส้นหมี่เลย
เอาคือกินสำนวนคือกินวุ้นเส้น
นี่คือเข้ากันกับไก่
แล้วอ๋อ นี่ปรุงแบบนี้ อ่ะเซินแซ่บจ้า กินเรียกลูกค้าทำพิธีได้ผลทันตาเห็น แซ่บๆ อืม ดังชั่ว เดี๋ยว อันเนื้อว่ามันเปื่อยจ้ะ ตอนนี้มีแต่หมู แม่นเอาหมูบ่ หมูเนาะ โอเคจ้า
มันส่วนมาก
ลูกค้า มาแล้ว กินเรียกลูกค้าได้ผลทันตาเห็นยังวะ อ่า ล่าสุด เพิ่มเส้นมีเหลืองจ้า จังหน่อยก็สิวุ้นวุ้นเส้นเป็นหยังก็ว่าไป
พอแล้ว
อย่างละนิดอย่างละหน่อย โกโกวาเซินแซ่บ
กินอะไรตัวหลานเจ้าของเนาะ
นี่ แม่นอยู่ดอก
กินจั่งใดก็ได้ตัว
จ้ามีเวลากิน
สามีเลยล่ะ
เซินแซ่บจ้ะเดี๋ยวผมก็จะไปส่งออเดอร์
ฮัลโหล
เนื้อว่าเปื่อย
เนื้อเปื่อยรออีกจักครึ่งชั่วโมงได้บ่นาง โอเค ฮัลโหล
สอง สองสองสายซ้อนกัน
เออ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยถ่าจักหน่อยจักหน่อยได้อยู่บ่อันอาด บ่มีหำ
นี่ก็หมู
มีแต่หมู ปั๊บ โอเค โอเค
หมู
เอาเส้นหยัง เส้นเล็กเนาะจ้าจ้า
ปรุงอยู่บ่
ปรุงปรุงจ้าจ้า
โอเคโอเคจ้า ถ้วยนี้ก็เลยสิบ่เบิด ถ้วย กินเรียกลูกค้าถ้วยนี้ก็เลยสิบ่เบิดง่าย นะ กินเอาเคล็ดเรียกลูกค้า